ครับผมต้นฝ่ายขายนะครับที่ปรึกษาการขายของ มาสด้า สาขาศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำรถรุ่นใหม่นะฮะคือเป็น New Minor Change Mazda สอง รุ่น C นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันนะฮะ ก็จะมีที่แตกต่างก็จะมีกันชนนะครับกันชนทำใหม่แล้วก็ตัวตัวตัวนี้ก็คือเป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับ เนี่ยทำให้เป็นความต่างของรถนะครับสีเหลืองนี้ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะครับมันเป็นการดีไซน์ของทาง Mazda เขาดีไซน์ออกมานะครับ ส่วนถ้าผมอธิบายก็คือนะครับล้อ นะฮะล้อจะเป็นเป็นตัวฝาครอบล้อนะครับซึ่งที่ใช้เป็นขวาฝาปิดนะครับฝาตบถ้าเรียกถ้าคนที่เล่นรถเขาจะรู้ว่าฝาตบนะฮะ มาดู รุ่นนี้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจะมีเป็นปุ่ม ปุ่มเปิดอัตโนมัตินะครับใช้สัมผัสแตะลงไปที่ประตูนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในก็ยังเหมือนเดิมอยู่แค่การดีไซน์นะครับ ให้มันดู หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ มีระบบ ที่ทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นก็เช่นรองรับ หน้าจอจะรองรับ Apple CarPlay กับ Android นะครับ Auto นะครับ เบาะหนังทำใหม่นะฮะ ข้างๆตรงกลางจะเป็นหนังข้างหลังก็เป็นหนังข้างๆก็จะเป็นผ้านะครับเป็นการดีไซน์ของ Mazda เขาทำมาให้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งจุดสาม นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะครับความเร็วคงที่นะฮะ ลูกค้าอยากเรียนเชิญลูกค้ามาทดลองขับนะครับเรามีรถทดลองขับให้นะครับ เห็นไหมการดีไซน์กันชนหลัง มีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับสี่จุดนะครับ ติดกล้องพร้อมเลยกล้องถอยด้วยนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็เบาะอันสะดวกสบายนะครับพับได้ถอดได้เป็นชิ้นเลยนะครับ ลูกค้าแบบว่าจะใช้ใส่ของอะไรก็ถอดได้นะครับถอดเก็บเบาะพับได้ นะครับ ใส่ของได้ดีใส่ของได้เยอะด้วยนะครับ นี่นะฮะ และที่สำคัญก็ รถรุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับคุณลูกค้า จะเป็นตัว เติมลมให้นะครับเป็นฉีดเข้าไปในที่เติมลมนะครับ การ เก็บประกอบ ประกอบก็ง่ายนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับต้านะครับที่ปรึกษาการขาย มาสด้า ประจำโชว์รูม มาสด้า SimeDarby สาขาศรีนครินทร์สมุทรปราการนะครับวันนี้นะครับต้าจะมาแนะนำเป็นตัวเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ Carbon Edition นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ กระจังหน้านะครับเขาจะเป็นรูปเกล็ดปลานะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็โลโก้เขาจะมีเป็นตัวกระจกครอบให้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับปรับสูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับ ล้อเขาจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วรมดำนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับเขาจะได้เป็นสีดำเงานะครับเป็นลายคาร์บอนเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับภายในนะครับ ภายในตัวนี้นะครับลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีแดง อ่ะนะครับแล้วก็คอนโซลเขาจะเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะครับ แล้วก็หน้าจอหน้าจอตัวนี้เขาจะได้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ หน้าจอดิจิตอลเราสามารถปรับลูกเล่นของเขาได้นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอ อ่า Active Driving Display เป็นหน้าจอแสดงความเร็วผู้ขับขี่นะครับมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน้าจอ center นะครับเป็นหน้าจอขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ อ่า นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Center Commander นะครับใช้ควบคุมหน้าจอ Center Commander นะครับ ในส่วนต่อมานะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็คือจะเป็นเบาะหนังสีแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวแอร์ตอนหลังให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวช่องอ่า ISOFIX นะครับสำหรับเสียบคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนเนาะ โอเค นะครับในส่วนต่อมาท้ายนะครับท้ายรถเขาจะเป็นท้ายแบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับ สูงต่ำได้นะครับ โอเคนะครับ ท้ายเขาท้ายตัวนี้เขาจะเป็นท้ายไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำได้แล้วก็จะมีตัวระบบกันหนีบให้ นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับสามารถเข้ามาดูสามารถ walk in เข้ามาดูที่โชว์รูมได้นะครับหรือว่าจะติดต่อมาที่ต้าโดยตรงเลยก็ได้นะครับ นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่นะครับอยากให้เข้ามาดูที่โชว์รูมนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามเบอร์โทรต้าโดยตรงก็ได้นะครับจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ดีได้นะครับ โอเควันนี้ต้าก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบีมาสด้าค่ะสำหรับบี้สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ รุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี ค่ะ ด้านหน้านะคะเราจะมี เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะคะ ระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ปรับสูงต่ำแบบอัจฉริยะนะคะ เอ แอล เอส ด้านนี้นะคะ ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วค่ะ ทีนี้จะเชิญด้านในค่ะ เรามีลำโพงโบ๊ทนะคะ มีทั้งหมด สิบ ตำแหน่งค่ะ ด้านในนะคะ มีหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ
ว้าว
ค่ะ มีซันรูฟนะคะ ซันรูฟไฟฟ้า
เน็ตเบิร์ดกู
ค่ะ
โอ้ยกับละ
เบาะหลังนะคะ นั่งได้สามที่นั่งนะคะ มีแอร์ตอนกลางให้ค่ะ
ข้อบ่ดีเลย ว้า
ทีนี้มาด้านหลังนะคะ
ซ้ำแดก
เรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายเปิดแบบไฟฟ้าค่ะ เบาะหลังนะคะ พับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เวลาพับเราก็จะดึงก้านด้านนี้นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นก้านเล็กๆที่จะไว้กดตรงกลางนะคะ อันเล็กนะคะ เป็นขนาดตัว ยี่สิบ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะคะ สามารถนัดหมายทดลองขับหรือข้อเสนอแคมเปญต่างๆนะคะ ติดต่อไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเซลนิกกี้นะคะวันนี้ วันนี้นิกกี้จะพามาดูมาสด้าสามนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ เอส พี นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวนิกกี้พาไปดูภายในนะคะส่วนภายในนะคะ อันนี้ของ มาสด้าสามนะคะ ภายในของเรานะคะจะกว้างขวางนะคะ จะได้อ่ะหน้าจอ Center Display นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Center Commander นะคะ ช่วยควบคุมจอค่ะ แล้วก็พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาจะเป็นเบาะของเรานะคะ เบาะของเราสามารถปรับปุ่มไฟฟ้าได้ สิบ ตำแหน่งนะคะ สองตำแหน่งดูหลังนะคะ โอเค ส่วนตัวนี้จะของเราตัวท็อปของเรานะคะ จะได้ลำโพง Bose นะคะ สิบสอง ตำแหน่งพร้อมซับมูฟเวอร์ด้านหลังนะคะ โอเคค่ะ ส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ จะมี ไอโซฟิกนะคะ สองตำแหน่งนะคะ ใช่ มีเข็มขัด สาม ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ของเราจะมีแอร์หลังด้วยนะคะ ส่วนท้ายนะคะ ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นส่วนท้ายนะคะ ของเราจะมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ ใช่ค่ะ ดูภายในด้านหลังเลยนะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาเปิดมือนะคะ อันนี้ห้องสัมภาระท้ายนะคะ ข้างในก็จะเป็นล้ออะไหล่นะคะ มีล้ออะไหล่ให้พร้อมแม่แรงนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถ มาสด้า สาม นะคะ หรือจะมาทดลองขับหรือจะมาดูรถที่โชว์รูมก็ได้นะคะ หรือจะติดต่อนิกกี้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ศูนย์ สี่ เก้า แปด เจ็ด นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม